ดันเข้ามาแล้ว
หน้ามึง
โอ้มันสองตัวเจ็บมากแล้วมันสองตัวเร็ว เออแตกกูหน่อยแตกกูหน่อย หลังมึงหลังมึงหลังมึง
โอ้ยเฮีย
เพื่อนเราอยู่ไหนวะ
นี่เนี่ยมาโอ้โหมันรูดเพื่อน เออสวย เอา เออ
อุ้ยจบเฉย <laughs> ลองโบ
เอาเรื่องว่ะโลโบแมน
เสื้อแตก
โอเค
หลังนั้นเสื้อแตกหลังนั้นเสื้อแตก ดันเลยดันเลยดันเลยดันได้ดันได้
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
โอ้ยโอ้โหมีคนตามหลังมีถังขี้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 
เวงเวง ห่างไว้ ห่างไว้ฮะ
โอ้ยทีเดียว มันดึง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  โอเค ตอนเข้ามาดึงเข้ามาดึงข้างในเข้ามาดึงข้างในเข้ามาดึงข้างในมันดึงกันอยู่บนมันดึงอยู่บนบังให้อยู่บังให้อยู่ดึงเลยดึงเลยดึงเลยบังให้อยู่
อ้าว เดี๋ยว
เออ ดึงเลยดึงเลยดึงเลยไม่ต้องกลัวดึงเลย
ปิดประตู
เออโอ้ยกูรับเคราะห์ เอามาเลยเอามาเลย เออสุดยอด
ดูเลือดกูดีเหี้ย
รูประตูนิดเดียวไว้ก็ยังโดนกูอีก
แล้วใครยิงมันข้างบนวะนี่ไงกูว่าแล้วอีกตีหนึ่งไอ้เหี้ย
โอ้ย เออสุดยอ
เฮ้ยแล้วเฟสไม่เอาเรื่องว่ะ
ด เจ็บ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 
ล้มหนึ่ง
โต๊ะระวังนะ
เออล้มหนึ่ง
สวย
แล้วมึงอ่ะ
สแกนให้ดูนะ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 นู่นนู่นนู่น ตัวเดียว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 ออกออกซ้ายแล้ว
กูมา
ตามอยู่ตามอยู่ออกซ้ายแล้ว
อยู่บน
ในบ้านในบ้านในบ้าน
มึงจุกเก่ง
โอ้ยเฮียแม่งวิ่งเร็วชิบหาย เอาเนี้ย ไอ้เฮียวิ่งเก่งชิบหายเร็วชิบหาย <laughs> ยิงศพแม่งไอ้เฮีย
พอแตก
ล่วง
ล่วงสวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ล่วงหนึ่ง โอเคสวย มีคนขึ้นมามีคนขึ้นมา
เล่นแล้วนะเจ็บเจ็บเจ็บ อ้าว
ไหนวะ โอ้ยเฮียตีใหม่ ตีใหม่ตีใหม่โอ้ย ตีใหม่อยู่งี้โอ้โห ระวังระวังตีใหม่ตีใหม่อยู่บนอยู่บนสะพานอยู่บนสะพาน ตัวแปะหน่อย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 
คอแตกคอแตกเออเออ
อ่าสู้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  โอเค thank you
ไอ้เหี้ย
สวย เจ็บตัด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  ล่วงหนึ่ง ล่วงสอง นู่นนู่นนู่น
ไอ้เหี้ยไม่โดน
วู้ฮู้
คอแตก โอ้ย
โดนอะไรเข้าไป เกิดอะไรเกิดอะไรขึ้น
ข้างบนตรงซอก
เข้ามาตัวนึงเข้ามาตัวนึง เอ้า ต่อย จะลนจะลนจะลน โอ๊ยข้างหลังตัวนึงเจ็บเจ็บเจ็บ
เฮ้ยอย่าลอยดิ
ตัวระวังตัวระวังเข้ามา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 
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงคานปิดประตูกันดิ
เอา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 
มีข้างหลังผมอีกอะจะรอดปะวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นก่อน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 ใจเย็นใจเย็น
เติมยาเด้อ
โอ้ย ล่วงหนึ่ง
โอ้ยไม่ไหว
โอ้ยยังเยอะชิบหายมันเข้าซ้ายขวาเลย
ไม่แต่
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่สวยต๊อด โอ้ยโอ้ยฝั่งนี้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  สวยดึงหน่อยครับ
เรานัวได้
เออยิงกันบ้างเติมยาก่อน เออเหม็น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 
ร่วง
สวยโต๊ด อ้าวมีคนเข้ามาอย่างนี้
เฮ้ย
โอ๊ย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 ใครยิงโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อุ้ยโอ๊ยโอ๊ยข้างบนข้างบนโอ้โห เข้ามาแล้ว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 
ฮะ
สวย
ไม่มีปืนเลยเฮีย
เหม็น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 
ล้มหนึ่ง โอเคสวย
Taking fire.
Enemy taken.
I'm getting shot at.
Repairing.
Enemy down. Good night. Attack.
Spotted one.
Lifeline's got your back.
Serving them another
Lifeline's got your back.
Stand back, knuckle cluster.
กูพยายาม
Lifeline's got your back.
We wiped the bloody floor with that squad.
Taking fire.
Recharging my shield. Down.
I'm gonna need to carry
โอเค โอเค ไปไปด้วยเพื่อน เพื่อนไปด้วย ไอ้เหี้ยเอ้ยซูมเยอะไป อ่ะเฮ้ยมึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหน กูแดกฟรีสินะตรงนี้ อุ้ย เอาอยู่ข้างล่างนะอยู่ข้างล่างนะ โอเค
I'm out of heavy ammo.
เอ้า เอ้า ฮ่าเฮีย ในบ้าน ล่วงหนึ่ง
มันดันมานะ ล่วงสอง
หมด
หมดว่ะ ข้างล่างข้างล่างมีคนขึ้นมาข้างล่าง
เอาไอ้เฮียเดี๋ยว
โคตรนัวเลย โต๊ดไอ้โต๊ดมาเร็ว
ล่วงหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ข้างบนเพื่อนล่วงข้างบน
ล่วง ไอ้จริง มันมีหลายข้างหลัง
โดนกูนะนี่ล้มคู่ไปเออไปเลยกูกำลังค้านเข้าไป กูค้านทันกูค้านทันกูค้านทัน มาแล้วเพื่อน
แม่งปิดมาแล้วว่ะ
กูมาแล้ว มันมาข้างบนหัวแล้ว โอ้ เออได้อยู่เจ็บเจ็บเจ็บ
ล่วง
เออสวย
ทำไมกูเปลี่ยนเสื้อไม่ได้วะ
เติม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 เลือดเติมเลือด
ไอ้เหี้ย ล้มล่วงสองแล้วโอเค
อืม อืม อืมอย่างแรง
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว ร้อยยี่สิบหก
โอ้ย
เฮ้ยมึงข้างขา
เออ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 เดี๋ยว เอ้ยเข้ามาแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่โดน
กูหลบดิครับโอ้โหกูจะตาย อยู่ไกลนะอยู่ไกลนะไม่ได้ไปนะ
เออ
เกือบตาย เพื่อนโดนอยู่นะ มันมาสองทางเลยวะ
เออคุณตี้กันหรือเปล่า
คิดว่านะ
ใช่ใช่ใช่มันมีวังอยู่ พอแตก
เออ
พอแตกตัวนึง
มีคนออกมามีคนโดดหนีข้างหลังมีคนโดดหนีไปแล้ว
สวย
ดึงเพื่อนก่อนดึงเพื่อนก่อนดึงเพื่อนก่อน
พอแตก
อุ้ยเจ็บเจ็บ เพื่อนเรามายังวะเนี่ย
น่าจะขึ้นบนเหรอวะ
ขึ้นแล้วเพื่อนขึ้นแล้ว
พอแตกตัวนึง
โอ้ยเฮ้ยเอ้ยปืนจี้มันแรงจังวะ
ล้ม
หน้าผีหน้าผีหน้าผีมาแล้วหน้าผีหน้าผี หน้าผีบนหน้าผีบนหน้าผีบน ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว โดดแล้วลงแล้วลงแล้วลงแล้วบันไดบันไดบันได เออสวยพี่ เจเคเอา หมดแล้ว
เฮ้ยมีคนมาอีกเหรอ
หมดแล้วเพื่อนมันปลาเพื่อนมันปลามาไม่รู้
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยว
เฮ้ยมีมีคนมาตี้มาเสือก
ล่วงไปดี
เอามาเป็นแผ่น
อ้าวงง งงงง ฉันมาเป็นขนมปังรอบนี้
ตีตายจะล้มอีกตัวหนึ่ง โอเค
กูออกข้างหลังนะกูออกข้างหลังตามเพื่อนนะ
แป๊บนึงกูกูหลังล่าง
เหี้ยข้างหลังไม่เข้ามาข้างหน้าเข้ามา
หมอหมอหมอก่อแดงกระแตกไอ้เหี้ย
รถล่อมัน ล่อมันดัน
ล้มหนึ่ง
โอเคสวย ดูให้อยู่ดูให้อยู่
ระวังหลังนะระวังหลังนะ
แตกแตกแตกหมดหมดหมด ยัดเลย
โอเค
ข้างหลังกูข้างกูหน้ากูหน้ากูหน้ากูลงมาแล้ว
ระวังนะ แป๊บมึงนะ
ล่วงหนึ่ง
สวย คิวเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไกลอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไกล โอ้ยเฮียกูจะหล่นโอ้ยเฮียเกือบหล่น
มันอยู่กับมึงเหรอมึงคือมึงโหนมาหากูได้ปะ
มันอยู่ข้างหน้ากูมันอยู่หน้ากูมันอยู่หน้ากูมันอยู่หน้ากูดันมาหน่อยดันมาหน่อยดิทำไมดันมาหน่อยดันมาหน่อยมันไม่ได้ มันจะชุบเพื่อนมันแล้ว มันดันมาแล้วมันดันมา ระเบิด
คอแตก
เออสวยหมด
เอ
หมดดิว่า
อ
ยัดหน้าแม่ง
มีคนมา โอ้ย อ่ะโดนวงแดกนะมึงไอ้เหี้ย วงเจ็บนะไอ้สัตว์ วงเจ็บมึงตายกันให้หมดมึง มึงตายกันให้หมด ไม่รอดหรอกพวกมึงไอ้เหี้ยเหรอโอ้สุดท้ายไอ้เหี้ย มาไอ้สัตว์ มาไอ้เหี้ยมาไอ้สัตว์หมัดมวย ให้กูขอปืนก่อนไม่ได้เหรอวะ โอ้ยไอ้เหี้ยกูร่วงเหรอไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์มึงมึงไม่แม่น มึงไม่เอา มึงไม่แม่น มึงไม่แม่นมึงไม่แม่น มึงไม่แม่น มึงไปมึงมาดิดิ มึงมาดิดิ มึงไม่แม่นไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโอเคกูเอง เฮ้ยกูได้แล้วไอ้เอก ไปไหนอะ เฮ้ยไปนู่นไปบนนู้นไปบนนู้นไปบนนู้น เอ้า ไปเป็นกล่องอ่ะ เออ <laughs> สนหน่อยสนหน่อย สน สนหน่อย ขยับตัวด้วยดิมึงเล่นในคอมจริงปะเนี่ย โอ้โหนิ่งเลย โอ้โหไอ้สัตว์ มึงสแกนนี้มีกี่ตัวถ้ามีตัวเดียววิ่งขึ้นไปเอาแม่งเลย เฮ้ย อ่ะแล้วกูไง ไอ้เหี้ยไม่ทันแต่เจ็บสัตว์เลยเราตายแน่ ไอ้เอกแต่เราต้องไป เฮ้ยได้อยู่ไอ้เอกเร็ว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  เข้ามาเร็วเร็ว แล้วมึงเป็นใคร อ้าว เออเอาดิเอาดิเอาดิ ตัวเดียวเหรอ อ้าวแล้วใครตายอ่ะ โอ้โหใครยิงข้างหลังกู